จะนอนแล้ว สมองดีมากเลยค่ะ ยายน่ารัก ยายง่วงหรือยัง ยังง่วงแล้ว อ่าน คอม อ่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออก อ่านเลยยาย ยายนอน เหรอ ยายดอกไม้ ชื่ออะไรจ้าไอ้ก็ชื่อดอกไม้แล้วยังมาถามอีกนะ คุณบัวรู้ ยายอ่านออกค่ะ
เออ
ยายอ่านเก่งมากนะคะ สายตาดีมาก คนชื่อมิดไปแล้วอ่านไม่ทัน เนี่ยสวัสดีคุณยาย ยายกินข้าวหรือยังกินแล้ว อ่านหนังสือมาก เก่งมาก ยายน่ารักมิตรปฏิแก้ว อ่านไม่ทันนักยายกองสอดแนม ไปไหนเลอะไปไหนล่ะไปไหนก็ไม่รู้ ยายนอนเถิด
อืม
ยายน่ารักมากค่ะ ยายขอบ ชอบดูลิเกไหมครับ ชอบดูลิเก ยายรีบนอน รีบนอนอย่าไปร้องเพลง ไม่ไปแล้วอ่านไม่ทัน ใจเย็นเย็นไม่หมด ฝนตก ยายเก่งมากค่ะครับ สวัสดียายดอกไม้คนสวย นอนได้แล้วค่ะ ดึกแล้วค่ะ นะ คุณยายน่ารักมากๆค่ะ ยายนอนฝันดีนะยาย อยากให้ยาย เก่ง อยากให้ยายแต่งหน้าเป็น อะไรแล้ว เป็นลำดงอะไรไม่รู้ ยาย น้องลิเกให้ เหมือนว่าน้องไม่ใช่ร้องอ่ะ
เออ
ยายน้องลิเกให้ฟังหน่อย
เออเขียนก็ผิด
เขียนผิดนะ
เออ
คุณยายรู้ คุณยายรู้ยายชื่อดอกไม้ค่ะ ยายกินข้าวกับอะไร อ่านไม่ ใส่แว่น ได้ด้วย สายตาดีมาก คุณยายน่ารักจัง ยายหมอให้ไป วันไหน ครับ ไปวันไหนคะ รับ ยาย มิดไปแล้วว่าอ่านไม่ทัน เขียนผิดอีกนะ555 4 ตัว รอฟังยายร้องลิเก ร้องไม่เป็นยี่เก ยายพี่หนึ่งซื้อทุเรียนมิดไปแล้ว วันนี้อ่าน แรงจัง ยายขอสตังค์หน่อย จะเอาไปซื้ออะไรกันเล่า เอาสัก ท่อน สิยายร้องลิเก คุณบัวรู้ยายนอน ไม่ดึกค่ะ ยายคิดถึงไหมคะ คุณยายน่ารัก ยายเก่งมาก เก่งมากรู้จัก ดำอะไรดำลง อะไรไม่รู้มิดไปแล้วอ่าน แต่ มาก ไม่ไป ลำ อยากให้ อ่านมาก โอ้ยไม่อ่านนะวะ อ่านไม่ทัน
เหรอ
เขียนอย่างนี้ไม่รู้เรื่อง
เออ ลายมือไม่ดีเหรอ
ดอกไม้ทัดถู ใช้ร้องอันนี้นะ
เออ
สวัสดีคุณยาย นอนได้แล้ว นอนได้แล้วนัด อะไรนัด ยายดอกไม้ ร้องเพลง ขัด ถูให้ฟังหน่อยขัดถูอะไรก็เล่า ยายดอกไม้น่ารักค่ะมีไปแล้ว พรุ่งนี้วันเกิดหนู ยายมิไปแล้ว นอนเถิดเหนื่อยแล้ว ลำลิเกให้ชมหน่อยครับยาย ไอ้สดแหนมใช่เนี่ย
เหรอ
ยายแต่งหน้า ร้องเพลงชัด ทัดถูให้ฟังหน่อย ไม่ร้องแล้ววันนี้เลิก โทษทั้งพี่หนึ่ง แกล้งยายนะ
อืม
งามละออมาแล้วขอแห้งยาย แห้งก็แห้งไป ยายอ่านเก่งจังเลย ยายกินทุเรียนหรือยัง ไม่ได้กินยาย ลำลิเกให้ ฟังหน่อยได้ไหมคะโอ้ยไม่ได้เป็นยี่เก รักยายค่ะ รักยายดอกไม้ค่ะพี่หนึ่งไป พี่เปลือ ดอกอะไรชัดไปเหนือหู อยากจะรู้ดอกไม้นั้น สวัสดีจ้า ยายร้องเพลงให้ฟังหน่อย ยาย ยาย ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณยายน่ารักมากค่ะ ทุเรียนหมดแล้วเหรอ เหรอครับยายหมดแล้ว รักสุขภาพด้วยนะ ด้วยนะคะ ดูแล้ว ไม่เปรี้ยว นอนหลับฝันดีจ้ายาย สวัสดีคุณยาย ยายกินข้าวกับอะไร กินก็แกงปลา รอฟังคุณยายร้องเพลง ร้องเพลงนะคะ ไม่ต้องรอแล้ว ไม่ร้องแล้ว อ๋อ หมดจบแล้วแล้ว
จบ
มันก็ยังเขียนนะ
นี่ หาว่า
อ่านไม่ทัน
หาว่าอ่านไม่ได้สิ อ่าน
รอฟังคุณยายร้องเพลงนะคะ ยายน่ารัก คุณยายน่ารักมากค่ะ สายตาคุณยายดีมากเลย คิดถึงยายค่ะ สายตาคุณยายดีมากเลย ยังแล้ววะ
ก็ยังไปสิ
เหนื่อย
เหนื่อยก็ยัง นอน นอนได้ยัง เหนื่อยยัง ง่วงยัง
ง่วง ไม่ง่วง ไม่รู้ว่ะ
ฮะ
ยายอ่านหนังสือเก่งค่ะ สวัสดีครับยาย สวัสดีค่ะ คุณยายดอกไม้ สวัสดีคุณยายน่ารักเก่งมากเลย นอน นอน คุณยาย พักผ่อน รักนะคุณยาย พี่หนึ่ง มิดไปแล้ว สายตาลูกต้องใส่แว่นตาช่วย มิดเลยเนี่ย โหมขึ้นมาตัวยังใหญ่เนี่ย เห็นไหมแล้ว
เหรอ
เนี่ย พังงาน 20 ที่เหลืออยู่ ช่างอะไรไม่รู้
ไหนอะ
<laughs> รักยายนะคะ วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ ยาย 3 ทุ่มแล้วยาย พักผ่อนได้แล้วจ้า พี่หนึ่งเก่งมาก น่ารัก คุณยายยังไม่ง่วงเหรอคะ ยังไม่ง่วงแล้วจะนอนแล้วเนี่ย ยายอ่านหนังสือเก่งจังครับ <laughs> เอ้ย ยังเหอะ
เออ
เหนื่อย
ยังก็ยังสิ เออ
คุณนายอายุ คุณนายอายุเท่าไหร่ เท่าไหร่เหรอคะ เอ๊ะได้เป็นคุณนายแก้วไอ้เนี่ย
แปลกเนอะ
เอ๊ะต้องเขียนยังไงกันเนี่ย คุณยายยังไม่ง่วงเหรอคะ พี่หนึ่งเก่งมาก น่ารัก ย้อนมาอีกแก้ว
ย้อนไปก็เหรอ
ย้อนไปมาไม่อ่านแล้ววะเหนื่อย
เออ <laughs> แปลกๆเนอะ
ขี้ชุ